โรงพยาบาลรามคำแหงครบรอบ สามสิบห้า ปีจัดงานวิ่ง Ram Hero Run สองพันยี่สิบสาม วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง แถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะในการจัดงานวิ่ง Ram Hero Run สองพันยี่สิบสาม วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรงกันค่ะ ในโอกาสครบรอบ สามสิบห้า ปีโรงพยาบาลรามคำแหง โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากคุณทัศวรรณสิริวงศ์กรรมการบริหารและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ ร่วมในงานแถลงข่าว พร้อมด้วยพลนวัฒน์ค่ะหวานหวานอรุณภาเซเลบริตี้คนรุ่นใหม่สายสุขภาพค่ะ ที่มาร่วมเชิญชวนให้ทุกคนค่ะมาวิ่งเพื่อสุขภาพกันค่ะ โดยงานนี้ค่ะจะนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายค่ะ ไปจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เอ อี ดี มอบให้สมาคมแพทย์โรคหัวใจประเทศไทยในในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ โดยงาน Ram Hero Run สองพันยี่สิบสาม ค่ะ จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ณ ลานอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยแบ่งระยะทางค่ะเป็น สาม ประเภทค่ะ ระยะทาง สาม กิโลเมตรค่ะ ห้า กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตร โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook Ram Hero Run สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับงาน Ram Hero Run นะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการรามพร้อม ซึ่งเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบห้า ปีโรงพยาบาลรามคำแหงของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เอ่อแทนคำขอบคุณนะคะ ที่แก่ให้แก่ผู้ใช้บริการของเราที่มอบความไว้วางใจให้กับเราตลอดมานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆส่งเสริมการวิ่งเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกายเพื่อป้องกันการเกิดโรค แล้วก็ยังเอ่อเป็นการทำสาธารณกุศลนะคะเอ่อช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ เราเรียกว่าทุกเพศทุกวัยทุกสาย งานวิ่งนี้จัดเพื่อทุกคนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ระยะสั้นๆ ระยะ สาม กิโล เป็นมีเดินเดินวิ่งวิ่ง แล้วก็เรียกว่าเป็น Family Run ก็เพื่อส่งเสริมกิจกรรมภายในครอบครัวด้วยนะคะ ได้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กัน แล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กค่ะ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เอ่อนักพัฒนาการเด็กด้วยค่ะสำหรับแล้วก็มีเอ่อระยะที่กระเถิบขึ้นมาหน่อยก็เป็นระยะ
อืม
ห้า กิโลที่กำลังวิ่งสนุกๆนะคะ ก็เร่งได้ แล้วก็อีกระยะหนึ่งเป็นระยะ สิบ กิโล ซึ่งอาจจะเหมาะกับคนที่จะต้องมีการฝึกซ้อมเอ่อเพิ่มขึ้นหน่อยนึง แล้วก็อาจจะเป็นประเภทที่เป็นสายโหดสายแข็งที่อยากจะมาล่ารางวัล เพราะว่าเราก็มีรางวัลจัดเต็มให้ค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเราจะนำไปจัดซื้อเครื่องกระตุกไฟเอ่อกระตุกหัวใจไฟฟ้านะคะ หรือเครื่อง เอ อี ดี มอบให้เป็นสาธารณกุศลแก่หน่วยงาน ที อาร์ ซี คือคือเรียกว่าคณะกรรมการมาตรฐานการช่วยชีวิตนะคะ ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยองค์กรแพทย์ศูนย์หัวใจเอ่อแห่งประเทศไทยค่ะ หน่วยงานนี้ก็จะจะช่วยเหลือเรื่องการกู้ชีพอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเอ่อเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆ ซึ่งถือว่าการสมัครการวิ่งของทุกๆท่านนะคะ ก็จะเป็นการช่วยต่อลมหายใจ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ประสบเหตุได้ด้วยค่ะ
ก็ดีใจครับผมส่วนตัวคือเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วยิ่งมีกิจกรรมที่เราแบบชอบออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำบุญด้วยก็ยิ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
อืมอย่างที่บอกรายได้อย่างเงี้ยไปซื้อเครื่องกระตุก ใจไฟฟ้าเงี้ยคิดว่ามันจะเป็นกับนักวิ่งแค่ไหน
มันจำเป็นนะครับคือถ้าเราเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีคนที่ใช้เครื่องมือเป็นแล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อมเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยชีวิตหรือว่าต่อลมหายใจให้กับคนคนนั้นได้
อืม
ค่ะ ก็ด้วยความที่มีหลายระยะนะคะ ก็บอกเลยถ้าเป็นระยะ สาม กิโลเมตรเนี่ย อยากให้แบบชวนเหมือนชวนไปเที่ยว ชวนไปกินข้าว ชวนไปกาแฟเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
แวะมาเดินเล่นอย่างนี้
แวะมาเดินเล่นอย่างงี้ เพราะว่ามันให้เวลาแบบ เอ่อ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งสำหรับ สาม กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนกันมาเยอะเลย แต่ถ้าใครอยาก challenge ตัวเองก็ ห้า กิโล สิบ กิโล ก็แต่ละคนก็น่าจะมีการเตรียมพร้อมที่แบบรู้ตัวอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ทราบหรืออยากจะรู้เรื่องการฝึกฝนอย่างเงี้ยในการแบบทำ ซี พี อาร์ ก็ให้ติดตามทางโรงพยาบาลราม เพราะว่าก็จัดอบรมบ่อยมากๆ หวานเองก็ผ่านการอบรมกับทางโรงพยาบาลมาแล้ว ก็รู้สึกว่าโรงพยาบาลคิดครบอะค่ะ คือทั้งสนุกในการวิ่ง แล้วก็ปลอดภัยในการแบบ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ช่วยคนอื่นได้ หรือคนอื่นสามารถช่วยเราได้ด้วยค่ะ
อยากให้
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมร่วมโครงการนี้นะครับ Ram Hero Run นะครับก็สามารถมาวิ่งได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าขาแรงก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ได้ทั้งการออกกำลังกายแล้วก็ได้ทั้งการทำบุญด้วยครับผม
งานวิ่ง Ram Hero Run สองพันยี่สิบสาม นะคะ จัดขึ้นที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ในวันที่ เก้า กรกฎาคมปีนี้นะคะ ก็สามารถรับสมัคร เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลย ราคา Early Bird ถึง สามสิบเอ็ด มีนานะคะ แล้วก็เปิดรับสมัครต่อไปเรื่อยๆค่ะ